พอไปเช็ค statement ก็ มันเป็นรายย่อยๆ37 บาทประมาณ
อืม
ผมไม่ทราบกี่ครั้งน่าจะประมาณ170กว่าครั้งได้
เราจะเห็นว่า มันเกิดเป้าหมายเนี่ยในการเกิดเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โควิด -19 ที่เกิดการแพร่ระบาด ประกอบกับเรื่องของม็อบที่มาชุมนุมล้อมเพื่อเรียกร้องให้ราคาน้ำมันต่ำลง ประกอบกับเรื่องของมีโจรไซเบอร์ออกอาละวาด มันส่งผลต่ออะไรทราบไหมฮะ ความเชื่อมั่นของรัฐบาล ทางทหารเขาเรียกเรื่องของความมั่นคงภายในประเทศ นั่นหมายความว่า ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าจับเหล่านี้มาวางปุ๊บมันจะหมายถึงอะไร วิกฤตศรัทธาในปลายทางในเชิงยุทธศาสตร์นั่นมีเป้าหมายเพื่อจะให้เกิดวิกฤตศรัทธาทำไม เพื่อให้เลือก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของโจรไซเบอร์ที่มีการแห่ปล้นเงินผ่านแอปพลิเคชัน นับหมื่นรายเลยทีเดียวฮะซึ่งล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่ามีประมาณ 10,000 กว่ารายความเสียหาย130 ล้านบาทไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
รูปแบบการกระทำความผิดแบบนี้นะครับ สาเหตุหลัก เกิดจากการที่ คนร้ายเนี่ยเขาได้ตัวหมายเลข หน้าบัตรนะครับ วันที่หมดอายุแล้วก็ตัวที่เป็นเลข3ตัวและรหัสรักษาความปลอดภัยด้านหลังนะฮะ3ตัว ตามที่ท่านผู้บัญชาการได้กล่าวไปแล้วนะครับ ส่วนวิธีการที่คนร้ายได้ตรงนี้ไปเนี่ย มันมีอยู่ 2-3 วิธี วิธีที่1นะครับเป็นวิธีการที่ค่อนข้างง่ายก็คือหมายความว่าผู้เสียหายเนี่ย ไปผูกข้อมูลบัตรตัวเองนะครับ ไปลงทะเบียนหรือไปผูกเอาไว้กับแอปพลิเคชันต่างๆหรือเว็บไซต์ต่างๆที่ตัวเองใช้บริการเพื่อความสะดวก ตรงนี้อยากจะแนะนำว่าอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยไม่ควรที่จะเอาบัตรข้อมูลตรงนี้ไปผูกไว้นะครับ ประการที่2ก็คือว่าเป็นการหลอกลวง จากรูปแบบที่เรียกว่า phishing ก็หมายความว่าเขาจะส่งมาหลอกลวงครับว่าให้กรอกข้อมูลบัตรของเราเข้าไปแล้วก็เลข3ตัวด้านหลังบัตรเนี่ย เข้าไปเพื่อที่จะจ่ายข้อมูลอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากเตือนนะครับว่าอย่าไปกดลิงก์หรือไปกดอะไรต่างๆจากสื่อโซเชียลมีเดียหรือ SMS เพราะมันจะนำไปสู่เว็บไซต์ปลอมที่ทำให้เราไม่รู้ว่ามันคือของปลอมนะครับอย่างกรณีของไปรษณีย์ไทยที่มีการหลอกลวงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็นการ phishing หลอกลวงเอาขโมยข้อมูลบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตของผู้เสียหายไป ประการสุดท้ายก็คือในชีวิตประจำวันของประชาชนเองนะครับ ที่เวลาเราไปใช้จ่ายบัตรเนี่ยเราไม่ค่อยได้รับมัดระวังตรงนี้นะครับเอาบัตรไปให้เจ้าหน้าที่หรือพนักงานรูดบัตร แล้วก็ได้ข้อมูลทั้งด้านหน้าไปนะครับหรือพนักงานคนนั้นเขาอาจจะเอาข้อมูลตรงนี้เก็บไว้ แล้วเอาไปขายต่อให้มิจฉาชีพ นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสรูปแบบที่มันเกิดขึ้นนะครับจากข้อสันนิษฐานพวกนี้ก็คือว่า คนร้ายได้ข้อมูลตรงนี้ไปจากการที่เขาอาจจะไปแฮ็กระบบอะไรต่างๆสักที่หนึ่งในต่างประเทศนะครับที่มันมีข้อมูลบัตรพวกนี้อยู่จำนวนมาก อันที่สองก็คืออาจจะเกิดจากการที่มีการ เก็บข้อมูลโดยร้านค้าต่างๆแล้วขายไปให้มิจฉาชีพอีกทีหนึ่ง อันนี้คือตัวหลักที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นนะครับก็ฝากเตือนนะครับว่า จะใช้ชีวิตให้มีความปลอดภัยเนี่ยก็คือเราจะต้องพยายามปกป้องข้อมูลบัตรตรงนี้เอาไว้ พยายามหลีกเลี่ยงการที่จะต้องไปใช้งานโดยที่ให้ข้อมูลตัวหน้าบัตรแล้วก็หลังบัตรตัวนี้ กับร้านค้าต่างๆพยายามใช้ในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับพวก e-banking อะไรต่างๆตรงนี้จะปลอดภัยมากกว่าการที่ให้ข้อมูลตรงนี้ไป เนื่องจากระบบตรงนี้มันเป็นระบบที่ มีมาก่อนที่จะมี e-banking ที่เป็น mobile application นะครับวันนี้ยังใช้ได้อยู่ นะแต่ว่าพยายามหลีกเลี่ยงในการใช้ตรงนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพื่อความปลอดภัยและถ้าใครมีความรู้สึกว่า บัญชีของตัวเองมีความผิดปกติเกิดขึ้น มีกิจกรรมที่มีการทำโดยที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนทำเนี่ย จะต้องรีบแจ้งไปที่ธนาคารเพื่ออายัด นะครับรีบอายัดไอ้ตัวบัตรตรงนี้แล้วก็ออกใหม่ นะครับซึ่งตอนนี้ทางธนาคารสมาคมธนาคารเนี่ย ได้ออกแถลงการแล้วว่าจะรับผิดชอบตรงจุดนี้ให้ แล้วก็จะทำงานร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะหาผู้กระทำความผิด และก็ดำเนินคดีต่อไปครับ
น่าจะประมาณ170กว่าครั้งได้ครับ2 วันรวมกันนะครับ
170กว่าครั้งครับพี่ครับ
รู้อีกทีก็หายหมดเกลี้ยงเลยครับผมเหลืออยู่34 บาทตอนนี้ก็ไม่มีเงินใช้ครับยืมเขาใช้อยู่
ครับ
แย่มาก
ครับผมก็อยากจะให้เล่าเหตุการณ์ที่ถูกโอนเงินจากแอปบัญชีธนาคารหน่อยครับว่าเรื่องมันเป็นยังไงเราโดนดูดเงินไปกี่ครั้งครั้งละเท่าไหร่รวมแล้วเนี่ยหายไปทั้งหมดเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ ของเคสพี่
ก็ รู้ผมเพิ่งมารู้ประมาณวันที่13นะครับ จริงๆมันโดนดูดไปตั้ง
13 เดือนนี้เลยใช่ไหมครับ
13 เดือนนี้แหละครับ
อ่า
แต่มันโดนดูดไปตั้งแต่วันที่12
ครับ
ครับไปเช็คกับธนาคารอีกที ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกครับพอไปเช็ค statement ก็ มันเป็นรายย่อยๆ37 บาทประมาณ
อืม
ผมไม่ทราบกี่ครั้งน่าจะประมาณ170กว่าครั้งได้ครับ
อืม 170กว่าครั้ง
2 วันรวมกันนะครับ ครับ
170กว่าครั้งนี้รวมทั้งหมดแล้วเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับที่เราโดนดูดออกไป
โอ้โหไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมยังไม่ได้ลองบวกดูเลยครับ
หลักหมื่นนี่ถึงไหมครับ
น่าจะประมาณ6,000กว่าบาทประมาณนี้ครับ
อ๋อ6,000กว่าบาท
โดยเฉพาะอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในช่วง ที่เรียกว่าโลกออนไลน์นะครับมันก็กลายเป็นดาบสองคมนะครับในการซื้อของก็อาจจะใช้บัตรเครดิตใช้บัตรเดบิตก็แล้วแต่นะครับแต่ความแตกต่างของบัตรเครดิตกับบัตร เดบิตไม่ได้แตกต่างกันในเรื่องของการใช้นะแต่แตกต่างเรื่องของจำนวนเงินเนื่องจากบัตรเดบิตนั้นมียอดเงินอยู่ในธนาคารถึงใช้ได้ส่วนบัตรเครดิตเนี่ยสามารถใช้เงินอนาคต เพราะฉะนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวอย่างง่ายๆเมื่อสักประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วก็จะมีเรื่องหลอกว่าเป็นตัวเองเป็นไปรษณีย์ไทยนะครับแล้วก็ส่งเป็นวิดีโอคอลมาวิดีโอมาให้ทำตามนี้ตามนี้แต่ที่จริงเนี่ยท้ายที่สุดเขาก็บอกว่าให้บอกเลข16หลักหน้าพร้อมกับเลข3ตัวหลัง นี่คือจุดจบของทุกคน นะครับก็ต้องเตือนประชาชนว่าอย่าไปบอกนะครับแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆที่เป็นเว็บไซต์ทางราชการซึ่งเป็นเว็บไซต์การช่วยเหลือ ซึ่งมักจะมีมาในรูปแบบต่างๆนะครับใช้คำว่าต้อง กดด้วยตัวเอง อย่า add link เพราะการ add link เนี่ยผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างคนไทยรักกันสมมติเงี้ยคนไทยรักกันเป็นเว็บคนไทยรักกันเนี่ยแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องค่ารายเดือนอะไรเงี้ยนะที่รัฐบาลช่วยเนี่ยหรือม.33เรารักกันเนี่ย เขาเปลี่ยนคำว่ามจุดเป็นมธรรมดาเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเว็บ แต่ในนั้นเนี่ยคุณดู pattern การบอกแพลตฟอร์มเขาเนี่ยจะถามหมดเลยเลขบัตรประชาชนเลขบัตรนู่นนี่นะคุณจะบอกหมดเลยเพราะคุณรู้ว่าเป็นเอกสารราชการ เขาก็ยกเอกสารราชการมาใส่ในแพลตฟอร์มเขาแต่เว็บเขาเนี่ยไม่ใช่ นะครับในทางกลับกันต้องกดด้วยตัวเองและพิมพ์ด้วยตัวเองมันจะขึ้นมาถูกต้องแล้วก็พิมพ์ตามแบบฟอร์มที่รัฐให้มา
กระบวนการวิเคราะห์ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังติดตามคนร้ายซึ่งกำลังดูว่าจะเป็นการขายข้อมูล นะครับไปให้คนร้ายผ่าน นะครับเว็บไซต์หรือค่ายที่ ซื้อขายสินค้าไปให้กับใครหรือพนักงานของใครนะครับที่มีการขายข้อมูลไปให้กับแก๊งไซเบอร์ จนส่งผลทำให้มีการมาแฮกระบบความเสียหายตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยยืนยันว่ามีอย่างน้อย130ล้านบาทตอนแรกบอกว่ามี13ล้าน ตอนนี้กลายเป็น130ล้านตำรวจบอกว่ามีประมาณ 10,000 ถึง 40,000 รายธนาคารยืนยันนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยยืนยันว่ามีประมาณ 10,000 กว่าราย สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ ในเชิงปรากฏการณ์ตำรวจก็บอกว่าเป็นการที่ถูกหลอกลง OTP นะฮะเพื่อยืนยันโดยใช้บัตรเครดิตนะฮะโดยใช้แอปพลิเคชันบัตรเดบิต นะครับแล้วก็มีการโทรศัพท์มาขอข้อมูลนะครับเรื่องของการให้ข้อมูลของคนร้าย นะครับคนร้ายมาหลอกล่อให้ข้อมูลก็ถูก เขาเรียกว่าให้ข้อมูลแล้วสุดท้ายก็โดนยึดเงินภายในโทรศัพท์ยึดเงินภายในบัญชีไปทั้งหมด แล้วก็คนร้ายใช้กลเม็ดโดยการค่อยๆตอด ดูดออกดูดออก35 บาทจะสูดบูดเป็น100 ครั้งเพื่อไม่ให้มีการเตือนทางระบบ SMS ซึ่งที่ผ่านมานะครับสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้มีการประชุมด่วนกัน นะครับขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ก็แอปพลิเคชันต่างๆของธนาคารก็ล่ม นะเพราะเขาปรับระบบใหม่หมดนะครับล่มไปอยู่วัน2วัน นะครับเพื่อปรับระบบใหม่หมดและตอนนี้ตำรวจก็ทำการล่าพลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีก็เร่งนะครับให้มีการจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ตำรวจก็สั่งทุกพื้นที่รับเรื่องร้องเรียนแจ้งทุกข์นะครับ ฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับในขณะที่รัฐมนตรี ICT ก็ยอมรับว่าเอาผิดลำบากเพราะบัตรเครดิตบัตร ATM นะครับมีการลงชื่อก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการใช้ว่าเป็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้และยาก ที่จะทำการจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดี ในเชิงงานสังเคราะห์ตำรวจบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของการกระทำความผิด นะครับของคนร้ายที่อยู่ต่างประเทศ โชคดีอย่างหนึ่งฮะ จำได้ไหมฮะที่จะมีการตั้งตอนแรกบอกว่ามีข่าวว่าจะมีการตั้งตำรวจกองบัญชาการ ตำรวจไซเบอร์ขึ้นมานะซึ่งผมบอกไว้แล้วว่าต้องมีการตั้งกองบัญชาการสงครามไซเบอร์เขาตั้งตำรวจไซเบอร์ขึ้นมาแล้วแบ่งเป็น2ส่วนทั้งตำรวจที่ใช้ในการจับกลุ่มนะครับอีกส่วนหนึ่งใช้กองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในมาทำหน้าที่นี้ นะครับโดยประสานกับกระทรวง ICT ให้ข้อมูลมาก็มี ตำรวจนะฮะก็ตำรวจ ด้านคอมพิวเตอร์ทางตรวจสอบด้านคอมพิวเตอร์ของกองบังคับการตำรวจคอมพิวเตอร์ในการก่ออาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ตอนนี้มีกองบัญชาการขึ้นมาเลยนะกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ขึ้นมาซึ่งโชคดีนะประเทศไทยเตรียมการไว้ล่วงหน้าเพราะการเปลี่ยนแปลงใน new media หรือสงครามไซเบอร์กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับตอนนี้เราคงเห็นแล้วล่ะ ว่าคนร้ายนะจากข้อมูลข่าวสารคงยืนยันว่าคนร้ายก่อเหตุมาจากต่างประเทศแต่แปลกไหม ก่อเหตุมาในช่วงที่กำลังมี รถบรรทุกออกมาชุมนุมประท้วงรอบทำเนียบรัฐบาลเรียกร้องให้มีการลดราคาน้ำมัน แปลกใจไหม มีการเคลื่อนไหวขณะที่พรรคเพื่อไทยมีการปรับทัพโดยมีทักษิณชินวัตรวิดีโอคอลเข้ามา แปลกใจไหมม็อบต่างๆกำลังเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครและแปลกใจไหม เหตุการณ์ความรุนแรงกำลังเกิดขึ้นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และคนที่ก่อเหตุกลับเป็นกลุ่มวัยรุ่นโดยมีเครื่องมือที่สำคัญคือ New Media หรือสื่อใหม่ นะถ้าเราจับหลักได้ผมเคยเรียนไว้ นะฮะไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่ปี 2561 แล้ว บอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้ไปมันจะเป็นสงครามที่เรียกว่าสงครามไซเบอร์ นะครับบอกพูดทุกครั้งว่าต้องมีการตั้งกองบัญชาการสงครามไซเบอร์ขึ้นมาตอนนี้รัฐบาลเตรียมตั้งโอเคเจอปุ๊บก็รู้แล้วปัญหาคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วเราจะเห็นว่ายังไงทราบไหมฮะเราจะเห็นว่า มันเกิดเป้าหมายเนี่ยในการเกิดเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โควิด -19 ที่เกิดการแพร่ระบาด ประกอบกับเรื่องของม็อบที่มาชุมนุมล้อมเพื่อเรียกร้องให้ราคาน้ำมันต่ำลง ประกอบกับเรื่องของมีโจรไซเบอร์ออกอาละวาด มันส่งผลต่ออะไรทราบไหมฮะ ความเชื่อมั่นของรัฐบาล ทางทหารเขาเรียกเรื่องของความมั่นคงภายในประเทศ นั่นหมายความว่า ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าจับเหล่านี้มาวางปุ๊บมันจะหมายถึงอะไร วิกฤตศรัทธาในปลายทางในเชิงยุทธศาสตร์นั่นมีเป้าหมายเพื่อจะให้เกิดวิกฤตศรัทธาทำไม เพื่อให้เลือกตั้งให้เร็วที่สุด จะมีการผนวกควบรวมพรรคการเมืองต่างๆให้เป็นหนึ่งเป็นเดียวกันหลังจากที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์พลาด ไปเดินเกมบัตรเลือกตั้ง2ใบ นะครับผ่านรัฐธรรมนูญมาเพื่อจะมาแก้กฎหมายลูกเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบเขาปรับสภาพเอาพรรคเข้ามารวมกันเลย เพราะฝั่งของพลเอกประยุทธ์มั่นใจ นะครับว่าบัตรเลือกตั้ง2ใบจะทำให้เขาเป็นพรรคการเมืองที่ชนะอย่างเด็ดขาดไปเอาหลักคิดของพรรคประชาธิปัตย์ในยุคของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคิดไว้ทำไว้แล้วเอามาประเมินว่าตัวเองจะสามารถชนะการเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งต่อไปจึงมีการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้มีบัตรเลือกตั้ง2ใบใกล้เคียงกับปีพุทธศักราช 2540 เป็นแบบนี้เกมบีบเลย บีบเข้าสู่การเลือกตั้งทันทีเลย ทำทุกวิธีทางเพื่อให้พลเอกประยุทธ์ลาออกยุบสภา และสิ่งที่สำคัญจะลาออกยุบสภาได้จะต้องเกิดสิ่งหนึ่งที่ทหารกลัวที่สุดคือวิกฤตศรัทธา ถ้าตั้งแต่แรกไม่นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้ง พลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคณะรักษาความมั่นคงแห่งชาติ หรือคมช.ให้ พลเรือนเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี เหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นเลย ทุกคนจะยกย่องพลเอกประยุทธ์ประเทศจะเดินหน้าไปได้จะเกิดการปฏิรูปอย่างสมบูรณ์ตอนนี้คนเป็นเขาเรียกว่าคนเป็นกรรมการมาลงเลือกตั้งซะเอง เกมก็เลยโดนบีบไปเข้าทางเขาเนี่ยกำลังเข้าทางเขาเลยเกมกำลังเข้าทางเขาเลย พลาดอย่างแรง นะครับโดยให้พี่ไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยเป็นหัวหอกในการเดินเกมครั้งนี้ผมเรียนย้ำนะ ผมย้ำทุกวันนะ การเปิดประเทศผิดนะผมย้ำทุกวันนะ ว่าสิ่งที่กำลังทำตอนนี้เรื่องของบัตรเลือกตั้ง2ใบพลาดนะผมย้ำนะ ว่าเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ทำเนี่ยจะสร้างปัญหาในอนาคตผมย้ำนี่คือข้อผิดพลาดของรัฐบาล3ประการนี้ วิธีการเหล่านี้มันมีวิธีการอื่นที่เขาแก้ไว้แล้วเขาเตรียมไว้แล้วแต่ ตัดสินใจเลือกในหนทางที่ผิดเพราะ มีคนไปยุพลเอกประยุทธ์ว่าต้องทำแบบนี้พากันออกทะเลพากันไปมหาสมุทรและบอกว่าสิ่งที่มีการครอบงำพรรคการเมืองนั้นไม่สิ่งไม่ผิดมันถูกต้องทำมาทำได้ทำเลย ไม่ต้องแปลกใจตอนนี้มีโจรไซเบอร์ ในเชิงสถิติหลังจาก28สิงหา ขออภัย21สิงหา28กันยาและ30ตุลา หนักขึ้นนะครับ15เท่า สัญญาณทางการเมืองที่เราเห็นคนที่มีชื่อเสียงเสียชีวิตเป็นจำนวนมากติดๆๆๆกันเลยเนี่ย คงเป็นคำตอบว่าสิ่งที่ผมบอกไว้มันฟลุกหรือไม่ ถ้ายังดำเนินเดินไปแบบนี้ โจรไซเบอร์จะระบาดมากขึ้นและเป้าหมายจะโจมตีเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเป็นสำคัญเพื่อ ต้องการที่จะให้เกิดวิกฤตศรัทธาบีบ ให้เกิดการเลือกตั้งให้เร็วที่สุดนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อยากบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกานสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ซองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน